บ้านกระร่ำรวยรวย ผู้ที่รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่คนรวยคนทุกข์คนจน คนจังไรก็แล้วแต่คันอากาศเป็นจังซี่หนาวเบิดเนาะ รับรองว่าหนาวทุกคน กับผมพระเอกเก่าไอ้เฒ่าทารก หนุ่ม 3,000 ปีพ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์
จังเป็นบ่ยอมเถ่าเนาะ
ไปละ
เอาทะเล ฉายาปีใหม่แล้วเจ้าก็เปลี่ยนฉายาใหม่ได้เป็นหยัง
เปลี่ยนบ้านตั้งไหน
ข่อยที่ตั้งให้
ตั้งให้แน่
ไอ้หนุ่มหล่อขยี้เต้าลีอุไรพร
เต้าลี่ เต้าลีอุไรพร
หวัดดีค่ะพี่น้องหวัดดีค่ะ โอ้ยอากาศเนี่ยนี่คิดฮอดบ้านเกิดเด้
ยุทธระบาดเกิด
ข่อยเกิดอยู่อังกฤษพุ่นเด้
ฮะ
เกิดอยู่อังกฤษบักแอปเปิ้ลบักแอปเปิ้ลพ่นหน้านี่โอ้ยดกขนาด
เมืองเฮา แอปเปิ้ล
บ้านข่อยอยู่ใกล้ๆมหาลัยตัว
มหาลัย
มหาลัยฮิมบิด แล้วก็ชีวาไปเนาะ
ข่อยบ่เคยได้ยินแต่เกือ
ฮิมบิดพะนะ
ที่โอ้ยายฝ่ายแสนสวย
จ้าคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง
มาจากคนปีนี้ก็แสนสวยคือเขา
แมนป้า
ยังไง
หมอผ่าตัดคือหลายถึงเนี่ย ปีปากหนุนแมนเบิดจน
โอ้คนหนาว
อยู่ใกล้โรงพยาบาลหมอแมนบอกโอ้มันหนาวฉันบอกว่ามันหมอผ่าตัดที่ฉันดอก
ยัง บอละ ปีนี้เป็นไรกูว่าด้วนสมบูรณ์เด้อ
คนเพื่อนจนเนาะเบิ่งบัดย่างอยู่เป็นหยังกูล่ะ บอกว่าจะไหนเนาะเขาเศร้ากินเหล้าเนาะ
ฮะ
เขาเศร้ากินเหล้า
เศร้ากินเหล้า
แมน
แม่เด้อพี่น้องเด้อ เศร้าเด้อเศร้ากินเหล้าเด้อ
แมนเขาเล่นกินมันสีเฮีย คิดว่าคิดถึงคือเก่าละเอาดิ
อันโดดมา
จ้า
จากเสียงอีสานไป10 กว่าปี
10 ปีบุญดวดจะโง่โอกโคงมากกันเด็ก
คนมาบ้านเก่าบ้านเกิด
ค่ะ บ้านเคยอยู่อู่เคยนอนหมอนเคยหนุนสร้างสรรค์
ไปใส่ไปอยู่ใส่
แม่นไปอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพปีเดียวได้ผัวช้ำ
ฮะ
ได้ผัวช้ำ
ได้ผัวอยู่กรุงเทพ ก็ดีใจน้ำ เมื่อนี้ผัวมาน้ำบ่
น่าจะไหนมันตายเลย แม่หมายป้ายแดงแข้งแม่นกตัว
แข่งกันเลย
แมน
แม่หมายป้ายแดง
ค่ะ
ผัวตาย
ผัวตาย
เอาขึ้นตาย
มันเครียดให้คอย
เครียดอีหยัง
มันขับรถมอเตอร์ไซค์ต่ำเสาไฟข้อหักตาย
เครียดอีหยังก็ปาดนั่น
มันไปเห็นถุงยางอนามัยในกระเป๋าข่อย แม่หยังล่ะผู้ห้องกากา
ทั้งบ้านเคยเป็นทั้งบ้านเคยเป็น
เออแสดงว่าเคยเป็นเคยเสียงฉันบอก
เออ
ว้าย ให้เดียวกัน
ที่เปลี่ยนจังไรเป็นเลย
มันไปซอกเห็นมันว่าข่อยนอกใจมัน
เออ
ข่อยก็บ่ฮู้แล้วข่อยว่าไม่ลูกอมข่อยก็เก็บว่าสิฝากหลานแม่
เออ
เออมันละเครียดกินเหล้าขาวมาเมาได้มอเตอร์ไซค์จะได้ขับตามเสาไฟ
ตายซับ
ตายซ้ำข่อยก็สมน้ำหนาเลยเดี๋ยว
เอาโชว์น้ำหนาจังไร
ตายแล้วแม่สมน้ำหนามึงนะแม่ฉันดอก
เออ
เสาไฟเสาบักไงมึงตาบ่มึนมึงคือบ่เห็น
เออ
บัดถุงยางน้อยๆอยู่ในประเดี๋ยวมึงก็ไปเห็นเนาะตามึงดอก
เจ้าว่า
มันบ่แยกบ่แยกเห็นบ่
โมโหนี่ทำเป็นตัวตกต่ำ
แม่ดาวซาลี
คอยก็เจอเจอ
เป็นหยังล่ะ
กำลังสิเข้าบ้าน
เออ
กำลังสิเข้าบ้านเห็นเซเว่นได้แวะเซเว่น ไปซื้อแบนขวดนึง
ซื้อแบนขวดนึง
เออเมียมันโทรมาพอดี
เออทุกมา
บอกกับเมียอยู่พอดีเขาว่า
เออ
สาวเซเว่นถาม
เขาว่าไหน
ใส่ถุงไหมพี่พะนะ ใส่ถุงไหมพี่
เมียได้ยินพอดี
เออก็ได้ว่าบ่ใส่ก็ได้หรอก
เออ
กลับก็เมียตีเก็บไต
<laughs> นี่ละย้อนบ่แยกบ่แยก
เออ
ย้อนความใจ
พอถามจะก็ได้เหตุผลมัน
ค่ะ
เอาไม่ไปมัน
เอาไม่จังไดข่อยเท่าแล้ว
ฮะ
เขาวัดเขาว่าตัวเนี่ยจัง
พ่อได้ไหม
แม่นสายว่าสายว่าสายทำบุญ
ทำบุญบ่ขาด
เฮ็ดได้อยู่เนี่ยกินถวายหลวงพ่อก็มีแต่อีสันละเอาซาลี
อยู่วัดหัน
บางเพศเฮ็ดเนี่ยอยู่เนี่ยกินไปให้หลวงพ่ออ้อบ่หอยไปถวายหลวงพ่อ
ที่
หลวงพ่อยังจังไดแล้วล่ะว่าโอ้ยมันนี่สันเพศแซ่บเด้อ้อมบักหอยเนี่ย
อ้อมหอยแซ่บ
บักหอยผู้ใดน้อพะนะ
แล้วว่า
ข่อยอยากได้นาข่อยก็เลยว่าหอยคันนี้
ฮะ
หอยคันนี้ อยากกลับอยากกลับ
แปลว่า
อีกคันน้อย ข่อยมักดอกนะหลวงพ่อพระคู่คุณเด้
ฮะ
หลวงพ่อพระคู่บวชได้7 มื้อพี่น้องเอ้ยเออเล่าพระคู่เบิดบ้าน
ไม่
เออพระคู่เบิดบ้านบวช7 มื้อ
อย่าหาว่าไหล พระนี่10 พรรษา20 พรรษาจะแต่งตั้งเป็นพระครูได้
กระช่างแล้วนี่เราบวช7 มื้อเออเราพระคู่เนาะ
เอาเป็นจังไรจะได้เป็นพระครู
โอ้ยเราเป็นครูอยู่โรงเรียนเราลาไปบวชไม่ไหวเดินพระครู มันก็ซับซ้อนเด้ล่ะ
มันเป็นพระครู
มื้อเช้าจักสิได้บาตรจักสิได้บุญใส่บาตรให้เรานั่น
เอาใส่บาตรก็ต้องได้บุญ
บ่แล้วด่ากันแล้ว
ด่ากับหลวงพ่อ
เออเราบ่เคียมเราบ่สงบเด้เราบวชใหม่เราบ่ฮู้
หลวงพ่อพระครูดิ
เออ
ที่
ข่อยกำลังสิใส่บาตรจะได้แล้วแซวข่อยแม่
เออเจ้าว่า
ไม่ใช่ฝ่าย มื้อใดก็ใส่แต่กล้วยให้เจ้าพะนะ
เออ
ข่อยก็ใจให้มาห้วยงุกหยีได้คนแม่
เออ
ข่อยก็ด่าโลดแล้ว
ได้อย่าง
อันเราละว่าอันใช้ตะกล้วยแท้
เออ
หมกหัวบ่มีบอกพะนะ
เราอยากมุกหัว
ถามหาหมกหัวข่อยก็ใจให้เนาะ
เออ
ห้วยหมกหัวหมกหัวบ่มีดอก
เออ
มีแตะบกอันนี้ล่ะ นี่ จังได๋เราด่าข่อยขึ้นไป
แล้วโบราณแบบปัดมันสิ
แกจังได๋ด่าข่อยเราบ่ยอมคน
เราสู้เลย
เออ
เราเห็นจังไง
จังได๋เราว่างบาทลงจังได๋เราเอานี่ไม่คาดหมกพะนะ กระตอกกระเดียสะพอ
หลวงพ่อว่า ไม่ขัดมก
แต่ว่าก็ดีใจน้ำเล่าดอกตั้งอาทิตย์ที่แล้วนั่น เราได้เป็นเจ้าอาวาส
เอาขึ้นได้เป็นไว้แท้
เอาเจ้าอาวาสเจ้าถือทั้งปดนั่นดิ
อยู่ใจเจ้าวาดไปยัง
ฮะ
มีตั้งแต่ปลด
โอ้ปดจะได้เตะสังฆทานทโยมเหมือน
พระจะได้คือปลดสิ่งเงี้ยปกติ
เจ้าคณะจังหวัดตัวอะไรลง
เลยได้แต่งตั้งไหม
พาวิทย์เหลือต้องพาบวชไม่ซีลูกป่ะเนี่ย
สีลูกพิรวัตร
ก็เลยลงมติกันว่า
ว่ายังไง
ผู้ใดสิได้เป็นเจ้าอาวาสลูกต่อไป ก็ต้องละกิเลสและตัณหา
ถ้าไปยังมีกิเลสจะเป็นเจ้าวาดเพราะอะไร
แม่ก็เลยลงนโยบายกันว่าพระสี่รูปนี่มาหันหน้าเข้าหากัน
นั่งเฮียหน้าหันหน้าหากันเลย
เป็นวงกลมนั่งสมาธินี่นั่งพจมัน
คือตีน้ำมีเลย
นั่นน่ะนั่งแล้วก็เอาถาดก็ขอมาว่างไว้ตา เข้าใจว่า
ถ้าเป้าว่างจะตัก
ปัญญาเอาสาวโคโยตีมาเต้นอยู่กลางวงกลม
โอ้ย พระมันจะอยู่ได้
กระจังมานี่เนี่ยสาวโคโยตีกับปดกับเพื่องแม่นบ่
รูดหลังรูดหลัง
วันนี้ถ้าลูกได้มีกิเลส ถาดมันจะยินนี่มัน
เอาถาดปรากฏว่างจะตักเนาะ
เข้าใจว่าเข้าใจว่า
เข้าใจ
มันสิเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง บ้านนี้พ่อหอดเวลาแข่งขันเว้ย พี่น้องเอ้ย
สาวคนก็ตีกันเต้น
พวกกินทั้งยั่ว พระสามรูปนั่น ถาดเพื่อเขาละดิ้นตึกตัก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 
สามองค์นั่น
มีลูกแม่ง
ถาดดิ้นด้วย
มีลูกหนึ่งบ่ดิ้นเลยนิ่งเลย
พ่อคู่นี่แหละ
พระเป็นคู่เนี่ยพระคู่นี่นะ
เป็นจังไงบ่ดิ้นเลย
ก็เลย เราได้เป็นเจ้าอาวาส
แต่แม่แล้วเราตัดกิเลสจังก็บวชเนาะ
ที่จริงเราตัดกิเลสก็ได้ดอก
เอาคือดิ้นบ่คือบ่ดิ้น
มันบ่ดิ้นนะหำเราสั่นมันบ่หอดถาดเขา